ช่วงค่ำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2555 เกิดคดีสะเทือนขวัญขึ้น ที่หอพัก 3 ชั้น ภายในซอยเปรมฤทัย 14 ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อเด็กสาววัยเพียง 17 ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมัธยมศึกษาชื่อดังแห่งหนึ่งย่านประเวศ ถูกคนร้ายกระหน่ำแทงถึง 28 แผล เสียชีวิตอยู่ในห้องพักชั้น 3 ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ด้านในสุด โดยพันตำรวจโทวิภพ วราภู พนักงานสอบสวน สภ.บางแก้ว ยศและตำแหน่งขณะนั้น พร้อมด้วย พันตำรวจโทภัสกร มังกรแก้ว สารวัตรสอบสวน สภ.บางแก้ว ประสานแพทย์นิติเวชเพื่อชันสูตรศพผู้ตาย และประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เพื่อเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน ใช้เป็นเบาะแสในการแกะรอยหาตัวคนร้าย โดยการชันสูตรศพพบว่าผู้ตายถูกแทงด้วยมีดเข้าที่กลางหน้าอก 8 แผล หลัง 17 แผล แขนทั้งสองข้างอีก 3 แผล รวม 28 แผล โดยบาดแผลกว้างประมาณ 1 เซนติเมตร โดยผู้ตายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว ไม่สวมชุดชั้นใน กางเกงขาสั้นสีชมพู มีเลือดท่วมตัว ขณะที่ภายในห้องเกิดเหตุ พบร่องรอยการต่อสู้ ข้าวของภายในห้องกระจัดกระจาย ขณะที่ตำรวจสภ.บางแก้ว พยายามสอบถาม ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้ เพื่อหาเบาะแสของคนร้าย ทราบว่านักเรียนสาวรายนี้ พักอาศัยอยู่กับครอบครัวในห้องเกิดเหตุ โดยหอพักแห่งนี้ มีผู้พักอาศัยส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานของโรงงานรีไซเคิลขวดเบียร์เก่า และในจำนวนนั้นจะเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเกือบทั้งหมด ก่อนเกิดเหตุ พ่อของผู้ตายอยู่ระหว่างนำขวดเบียร์ซึ่งผ่านการทำความสะอาดจากโรงงานรีไซเคิลดังกล่าว ไปส่งให้กับโรงงานผลิตเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง ขณะที่มารดาของผู้ตายออกจากห้องพักไปซื้อกับข้าวที่ตลาดใกล้ที่พัก ปล่อยให้บุตรสาวอยู่ภายในห้องพักตามลำพัง โดยทั้งสองไม่คาดคิดว่าการปล่อยให้บุตรสาวอาศัยอยู่ในห้องพักเพียงคนเดียวในค่ำคืนนั้น จะทำให้ทั้งสองคนไม่มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกับบุตรสาวอีก ระหว่างเกิดเหตุ มีผู้พักอาศัยชั้นล่างหอพักเกิดเหตุ ได้ยินเสียงหญิงสาวร้องดังลั่นว่า พอแล้ว ไม่เอาแล้ว พร้อมด้วยเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ก่อนจะตะโกนเป็นประโยคสุดท้ายว่า ช่วยด้วย แล้วเงียบเสียงไป ผู้ที่ได้ยินเสียงดังกล่าว ได้ออกจากห้องพักมา เพื่อตรวจสอบหาต้นเสียง แต่ก็ไม่พบ เนื่องจากประตูหอพักทุกห้องปิดเรียบร้อย จึงคิดว่าเป็นเรื่องของผัวเมียทะเลาะกัน จึงไม่ได้สนใจ กระทั่งมารดาของผู้ตายกลับมาถึงห้องพักเกิดเหตุ จึงทราบว่าเกิดคดีฆาตกรรมขึ้น ภายในหอพักแห่งนี้ ระหว่างตำรวจสภ.บางแก้ว สอบถามผู้พักอาศัย อยู่ในหอพักแห่งนี้ ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน พบร่องรอยคราบเลือดของผู้ตาย หยดไปทางห้องพักที่อยู่ติดกัน จึงเข้าตรวจสอบภายในห้องพักดังกล่าว พบเสื้อยืดคอกลมสีเทาเปื้อนเลือด บรรจุอยู่ในถุงพลาสติก และผูกปากถุงเอาไว้อย่างแน่นหนา ซุกซ่อนอยู่ในห้องน้ำด้านหลังห้อง จึงแจ้งให้ตำรวจสภ.บางแก้ว เชิญตัวแรงงานพม่า4 คน ซึ่งพักอาศัยอยู่ในห้องดังกล่าวไปสอบสวน โดยไม่ลืม ตรวจสอบหาวัตถุพยานที่อาจจะเปื้อนอยู่บนตัวผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 คนอย่างละเอียด ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ตรวจพบคราบเลือด เปื้อนอยู่บนตัวของนายตีห้า ชาวพม่าวัย 18 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 ผู้ต้องสงสัย ซึ่งพักอาศัยอยู่ในห้องพักติดกัน กับห้องของผู้ตาย ซึ่งคราบเลือดดังกล่าว เมื่อนำเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยการตรวจสอบ DNA เทียบกับคราบเลือดที่พบบนเสื้อยืดคอกลม ที่พบในห้องน้ำในห้องพักที่นายตีห้าพักอาศัยอยู่กับเพื่อน พบว่าตรงกัน ซึ่ง DNA ที่ตรวจสอบได้จากคราบเลือดดังกล่าว ตรงกันกับ DNA ของเด็กสาววัย 17 ปี ที่เสียชีวิต หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจพบ ถูกส่งต่อให้พนักงานสอบสวนสภ.บางแก้ว เพื่อยืนยันตัวผู้กระทำผิด ซึ่งกลายเป็นหลักฐานสำคัญ ที่ทำให้ตำรวจจับกุมนายตีห้าได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ หลังจากทราบผลการตรวจสอบคราบเลือด ตำรวจสภ.บางแก้ว ได้สอบเค้นนายตีห้ากระทั่งยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือสังหารนักเรียนสาวรายนี้จริง เนื่องจากโกรธที่ผู้ตายดุด่าและกล่าวหาว่าขโมยเสื้อผ้าของบิดาผู้ตายไปสวมใส่ หลังเลิกงานผมกลับมาที่ห้องพัก โดยเดินผ่านหน้าห้องผู้ตาย ซึ่งผู้ตายยืนอยู่ที่หน้าห้อง ทันทีที่เห็นหน้าเขาก็ด่าผม กล่าวหาว่าขโมยเสื้อ และรองเท้าของพ่อเขามาใส่ ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ผมพยายามปฏิเสธ แต่เขาก็ไม่ฟัง และยังใช้ไม้กวาดตีที่หัวผมหนึ่งครั้ง ด้วยความโกรธจึงวิ่งไปหยิบมีดที่ซ่อนไว้บนดาดฟ้าของหอพัก ก่อนกลับลงมาที่ห้องของผู้ตาย พบว่าเขาเข้าไปในห้องแล้ว ผมจึงผลักประตูเข้าไป แล้วใช้มีดกระหน่ำแทง โดยไม่ทราบว่าแทงไปทั้งหมดกี่แผล ได้ยินเสียงเขาร้องขอชีวิตเหมือนกัน แต่ก็กระหน่ำแทงจนผู้ตายแน่นิ่ง หลังจากนั้นจึงออกจากห้องเกิดเหตุ ปิดประตูห้องไว้สนิท โดยกดปิดล็อกห้องจากภายใน และกลับไปที่ห้องของตัวเอง ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้ต้องหาสารภาพ การกระหน่ำแทงผู้ตายหลายครั้ง ซึ่งเกิดขึ้นในลักษณะประชิดตัว ทำให้คราบเลือดของผู้ตายเปื้อนเสื้อ และตามร่างกายของนายตีห้า ซึ่งหลังก่อเหตุผู้ต้องหารายนี้พยายามที่จะทำลายหลักฐานโดยการถอดเสื้อยืดคอกลมที่สวมใส่ขณะลงมือฆ่าผู้ตายบรรจุลงถุงพลาสติกแล้วนำไปซุกซ่อนไว้ภายในห้องน้ำหลังห้องพักเพื่อเตรียมจะนำไปทิ้งแต่ยังไม่ทันได้ทำลายหลักฐานสำคัญดังกล่าวก็ถูกตำรวจเข้าตรวจสอบห้องพักเสียก่อน นายตีห้าสารภาพว่าลงมือก่อเหตุตามลำพังโดยเพื่อนชาวพม่าอีก3คนที่พักอาศัยอยู่ในห้องพักร่วมกันไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยอย่างไรก็ตามในประเด็นมูลเหตุแห่งการสังหารมีประเด็นให้สงสัยคือสภาพศพของผู้ตายที่ไม่สวมชุดชั้นในสภาพห้องพักเกิดเหตุที่ข้าวของกระจัดกระจายร่องรอยที่พบชวนให้สงสัยว่าขณะเกิดเหตุผู้ต้องหารายนี้มีเจตนาล่วงละเมิดทางเพศผู้ตายแต่ไม่สำเร็จเนื่องจากผู้ตายขัดขืนจึงถูกสังหารหรือไม่ อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนสภ.บางแก้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีนายตีห้าแรงงานต่างด้าวชาวพม่ารายนี้ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่มัดตัวผู้ต้องหารายนี้จนดิ้นไม่หลุดคือคราบเลือดของผู้ตายที่พบบนตัวของผู้ต้องหารวมถึงคราบเลือดของผู้ตายที่เปื้อนอยู่บนเสื้อยืดคอกลมซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่าสวมเสื้อตัวนี้ขณะลงมือสังหารผู้ตายทุกคดีที่เงียบหายไปจากสังคมเราจะสืบเค้นเฟ้นหาทุกคำตอบขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ